สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเขื่อนยโสธร - พนมไพรนะครับเนาะมาเมืองปลานะครับช่วงเพิ่นได้ปลานะครับช่วงนี้นะครับต้นเดือนพฤศจิกายนครับ
เขาไปจั่งใด
ถือว่าเทศกาลหาปลาของเพิ่นเลยครับ ได้ปลาหลายนะครับช่วงนี้เป็นปลารวมปลาลากกล้วยแล้วก็ปลาหมูนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง บรรยากาศนะครับ กับทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับมื้อนี้เพิ่น มาหาซื้อปลานะครับก็เลยได้มีโอกาสถ่ายคลิปมาฝาก พี่น้องนะครับ อยู่ เขื่อนยโสธร - พนมไพรตำบลเขื่องคำ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผม บรรยากาศ เขื่อนมี8บ้านเลยครับ เป็นการจัดการน้ำระหว่าง จังหวัดร้อยเอ็ดกับยโสธรนะครับเขื่อนนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเมืองนะครับนี่ใครสนใจมาเที่ยวมาชมได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมา ซื้อปลานะคะ ที่เขื่อนยโสธร - พนมไพรนะคะ ช่วงนี้เขาบอกว่ามีปลาเยอะนะคะ บรรยากาศการหาปลานะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีเรือมาหาปลานะคะ แล้วก็มีคนมาซื้อคึกคักเลยค่ะวันนี้
วิถีประมงพื้นบ้านนะครับนี่อยู่ในเขื่อนเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำครับประมงพื้นบ้านเนาะ หามาแล้วก็มีลูกค้ารอรับ นะครับผมจากข้อมูลของทีมงานเพิ่นว่าบ่พอขายนะครับมีคนมาจับจองไว้ทั้งขายปลีกและส่งเพิ่นว่าเอาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ได้มายโสด้นๆได้มาเนาะ แต่ก่อนทีมงานก็อยู่นี่แหละครับเดี๋ยวนี้ก็ย้ายไปศรีสะเกษนะครับมา เบิ่งแม่น้ำชีนะครับเนาะนี่คือแม่น้ำชีนะครับอยู่ เขื่อนยโสธรนะครับ พนมไพรนะครับ
เอาเบอร์ละจ้า
โอ้ สดสด สดสดขึ้นจากเรือ
คลิปนี้ให้เบิ่งแบบ การซื้อขายปลาแบบใกล้ชิดนะครับเนาะในเขื่อนเลยครับ
ได้จะคนได้จะคน
ใส่โหลดระวังเต็มไป
ของข่อยเฮ็ดถุงละ5เฮ็ดถุงละ 5 โลกิโลอยู่ได้
เพิ่นแบ่งให้แน่เด้อ คิวหลายยาทาก็ได้ตี้หลายคิวทาหลายคิว
เอาปลา
นี้ยังอยู่
จะสิมาอยู่เกมมุ่นอยู่นั่น ตัวไหนยังเต็มอยู่ ได้จุหาแล้วหน่อย ว่าไปเทศใส่รถ
เห็นมันเหลือเพิ่นกัน นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งปลาพี่เขาสวยมาก
ปลาขาวบ่คะ
ทั้งปลาขาวทั้งหมูทอดอะค่ะ
อ๋อ
รวมกันเลย
นี่กับบรรยากาศคึกคักแห่งปลาตะบุญเลยครับผมเห็นแต่ตลาดนัดโคกระบือเลยมาเห็นตลาดนัดปลาแล้วครับนี่ <laughs> คือกันกับตลาดนัดปลานะครับโอ้ลูกค้าก็มาหลายเนาะเพิ่นโหยามปลาขึ้นปลาลงเนาะค้นหานะครับเป็น เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาเนาะในการหาของเพิ่นนะครับเนาะอยู่ ในเขื่อนเนาะคงจะเป็นหามาดนแล้วนะครับเนาะใน มีความชำนาญนะครับแล้วก็เป็นตลาดปลาแห่งหนึ่งแล้วก็เห็นวิถีชีวิตในการหาอยู่หากินประกอบอาชีพนะครับหลังเกิดเขื่อนนี้ขึ้นมานะครับเขื่อนยโสธร - พนมไพรนะครับ แม่น้ำชีนะครับ
ของยายบ่ต้องทอดเอาอีกนะ อันนี้เพิ่นเอาแล้วแม่นบ่คะ
บ่รู้ค่ะ <laughs> ถ่ายรูปเพิ่น
อันอยู่ในรถเพิ่นเอาแล้วบ่ค่ะ โอ้ลูกเลยบ่ไป
อันนี้เหมาบ่คะ
เอาเก่งดิ
บ่รู้คือกันว่าแม่นเจ้าของ
โล60ค่ะโล60ตัวใหญ่ๆนี่โล60
มีปลาเฮ็ดปลาแดกบ่คะ มีปลาเฮ็ดปลาแดกบ่ กล้องนี่บ่
แก้วเด้อแก้วมีบ่ปลาเฮ็ดปลาแดก
แล้วปลาหมูอันนี้ขายจั่งใดคะ
นี่ถามเจ้าของเพิ่นเด้อเป็นหยังค่ะ
ปลาหมูขายจั่งใดคะ
ฮะ เออเดี๋ยว
อันนี้โลเท่าไหร่ค่ะ
นี่รวมโล50
50 บาทรวมปลารวมบ่ได้คัดไม่ปลาปล่อยปลา
นี่คัดแล้วคัดแล้วโล
มีถุงมือบ่นาง
อ๋อ
ตั้งมือ
ปลาเฮ็ดปลาแดกมันต้นโลเท่าไหร่
ปลาเฮ็ดปลาแดกโลละ10 บาท
เออ
มันหมดแต่ได้บ่มีเลย
นี่โล5 บาทนี่โล5 บาทโล5 บาท
โอ้โหว่ากล้วยโบขายได้ดานี่
อะไรจ้า
นี่รถ
เรียกแล้ว150จ้า
โล500นะคะปลาหมู
มีปลาเฮ็ดปลาแดกบ่ค่ะ
ปลาเฮ็ดปลาแดกปลาน้อยโลละ10 บาทอยู่เทิงๆเด้อค่ะ
เพิ่งบ่
แม่ค่ะลวกปลาหมูโลละ50 บาทค่ะได้ปลาหมูพร้อม จ้า นี่ทุกอย่างค่ะ
อันนี้ปลาโลเท่าไหร่นี่
ปลามีบ่ค่ะปลานี่หมอโลละ60 บาทค่ะปลานกเขานี่ปลาใหญ่
วิธีการหาเพิ่นยกย่อเลยครับนี่เอาเรือดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็ตักเอาเลยนะครับนี่อุปกรณ์หาปลาเพิ่นเนาะ นะครับนี่โอ้ขึ้นมาใหม่ๆสดๆเลยเนาะ นะครับผมการหาปลา ในเขื่อนนะครับ โอ้ ได้หลายนะครับแต่ละลำนี่ขึ้นมานะครับเนาะ
นางปลาขาวหนูสิขึ้นง่ายบ่
ก็ที่ เกือบชั่วโมงนี่แหละแม่เพราะว่าเพิ่นเฮาก็ลงวังใดๆหั่นค่ะก็สิประมาณเกือบชั่วโมงอยู่
หนูขายจะได้ปลาขาว
เอาบะฮุงมาจ้า
ป้าเก็บขึ้นป้าเก็บขึ้นมันสิไหลไปนี่จานจะสั่ง
เอาบะฮุงมาจ้า
ก้อยปลาถ้าไม่ได้เลือกอ่ะโลเท่าไหร่
120
แบบไม่ได้เลือก บ่ต้องเลือก
120
นี่แหละค่ะเอาขึ้นมานี่120นี่
120 120เพราะว่าราคา
นี่แหละค่ะเขาบ่ตายแล้วพี่คุณน่ะดิ้นนั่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 น
ราคาส่งไหมค่ะราคา120นี่ เพราะว่ามันไม่ได้เลือกหยังเลยเดี๋ยวนี้
ขอยย่านมันตายก็อยากได้แบบอัน
แบบสดๆต้องเอาออกซิเจนมาใส่ค่ะ
จ้างแม่คัดแน่
เอามาดิเหรอ
ใจบ่ใจบ่ คัดจอย
ขายจังไหนน้องค่ะ ขายจังไหนยาย
ร้อยเดียวค่ะ
โลละ100บ่ อืม
นี่เด้ปุ้ยเขาเลือกเอาใหม่ อันนี้บอก อันนี้เจียวอยู่บน หนูพุ่นเต็มถุงละ ผู้ใดเพิ่นเดียวก็หมู
ก็จะเอาปลาอันนี้บ่ ปลาหันปลากล้วยบ่
ปลากล้วยจ้า
อ้วนมึงยืนกูสินาง
เปิด
เดี๋ยวเปิด
ไปเงี้ยวเห็นไหมปลา ก้อยเปิดพันธิไทยรูปลงวิดีโอนี่
แม่นค่ะ
โปรโมทปลา
ถ่ายวิดีโอเลยนะค่ะแม่ค่ะขออย่างเดียวใส่แอปให้แม่ค่ะ
บอกว่าให้ทาแป้งทาลิปสติก
ใส่แอปให้แม่ค่ะได้แล้วค่ะ
อยากเบิ่งถุงนั่น
นางนางยิ้มเนี่ยล่ะ ไปเลยครับไปเลยกูจะเอาปลาไป
เพิ่งขึ้นมาจากเรื่องเหรอคะ
น้ำเป๊ปซี่ไปเทกินเลยอยู่หัน ได้ถังเขาน่ะ
เปิดได้ว่านาย
ก็อยากฮู้นะพวก
อันลูกมันอยู่บ้านเฮาพุ่น
โอ้ได้คนละถุงได้คนละหาบนะครับ ได้คนละเข่งนะครับบางคนก็จองไว้นะครับเนาะบางคนก็ นำถังออกซิเจนมารับที่นี่นะครับนี่ครับคือบรรยากาศตลาดปลานะครับเขื่อนยโสธร - พนมไพรนะครับอยู่ใกล้ๆเมืองยโสนะครับเด้อใคร
ซ้ำนี่หนึ่ง
อยากมาเที่ยวนะครับเนาะอยากมาเบิ่งวิถีชีวิต
ขายจังไดคะนี่
บ่ไม่ถุงข่อยบ่พี่ถุง
นะครับนี่ละ
ถุงเท่าไหร่อะคะ
เขื่อนแม่น้ำชีนะครับเนาะกันแม่น้ำชีระหว่างยโสกับร้อยเอ็ดนะครับบรรยากาศ ทีมงานเพิ่น
อันพี่ก็มีด้วยจ้ะ
มามื้อนี้เนาะก็เลยบันทึกภาพนะครับ
นี่
ทางแม่ค้า
โลละ100ปลาหากล้วยหลายๆนี่แม่
เพิ่นว่าให้ใส่แอปเนี่ยให้เพิ่นงามๆเพิ่นว่าโอ้เว้าหยอกเว้าหัวเป็นกันเองนะครับเนาะ
แมน โลหนึ่งก็ขาย 2โลก็ขาย 3โลก็ขาย
นะครับผมบรรยากาศ ที่ เขื่อน ยโสธร - พนมไพรในวันนี้นะครับต้นเดือนพฤศจิกายน 2568เข้ามาวันที่8ครับวันนี้8พฤศจิกายนนะครับนี่ป้ารากวยเริ่มต้นที่50 บาทครับ ปลาหมูปลารวมปลาโจกนะครับผมเอาบรรยากาศ เขื่อนยโสธร - พนมไพรนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ